มาลุย ตัวแรก เอาเลยนะ ไม่
ไม่มานะ
ปืนของใคร ลิต้า ไป ไม่มา หนึ่ง สี่ ไม้มา ตัวมิวใหม่ด้วย มายัง ยังเลย
อืม ยัง ยังไม่มา
เฮ้ย
準備完了
อ๋อ ตัวนี้ยังไม่เคยมี
シャープリーに射抜かれちゃうラッキーさんは誰なのかな？
อันนี้ตัวอะไรอ่ะ
เอ่อ ไอรอนมั้งที่จะไม่เกี่ยวเนี่ย
อืมอ๋อตัวนี้เคยเห็นอยู่
เออ
うん。
สวย มาแล้วล่ะโลเนี้ย อาจจะมาแล้วมั้ง เออ
อ๋อมาแล้ว
หยุดหรือเปล่า
準備完了
ตกใจหมด
シャープリーに射抜かれちゃう。オッケー。うん。
สี่ ห้า
見つけた。早くエルモ号に乗せなさいよ。
เฮ้ย อย่าบอกนะว่า
ใช่ไหม
บอกว่า เอ้ยไม่หลุดเหรอ ไม่หลุด
นี่ไงมาแล้ว
ไม่หลุดว่ะ
สวยสวย
แถบเลย เหลืออะไรวะ เจ็ดสิบห้าอาวุธเท่าไหร่วะ ไม่อาวุธห้าสิบเองเหรอ เอาปืนได้ไหม
ไปเลย
ไป
ไม่มา กูดูไปแล้วกูดูไปแล้ว
เอา เอาได้ได้ปืนสีดาวของตัวเมื่อกี้มา เนี่ยปืนสีดาว
เอา เอาไปปั้นเลยไหม
ไหนๆก็มาขนาดนี้เอาให้ทองไปเลย
จะไม่มา
ปืนใครวะเนี่ย เอาปืนของตัวน้องเมื่อกี้นี่มา
ยังไม่มา อะไรอย่างเงี้ย
เออ
มาละ
มาแล้ว
นี่ต้องลุ้นอีกปะต้องลุ้นหลุดอีกปะ
ใช่ต้องลุ้น
โอ้ต้องลุ้นอีกเหรอ
ได้ โอ้ออกสุดท้ายเลยเหรอ เฮ้ยไม่หลุด
มาแล้ว
ดีงาม เรียบร้อยไม่หลุด